สวัสดีครับ บริกรจะพูดอย่างไร ถ้าต้องการจะอวยพรลูกค้าว่า รับประทานอาหารให้อร่อยนะครับ โหง่ายมากครับ Enjoy หมายความว่าชอบ Your คือของคุณ และ dinner หรือ meal คืออาหารที่จะรับประทาน Enjoy your dinner หรือ enjoy your meal รับประทานให้อร่อยนะครับ Dinner ใช้เมื่อพูดถึงอาหารมื้อเย็นนะครับ dinner ส่วน meal ใช้เรียกอาหารทุกมื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น breakfast อาหารเช้า lunch อาหารกลางวัน หรือ dinner ครับ Enjoy your dinner หรือ enjoy your meal พูดตามผมนะครับ Enjoy your dinner. Enjoy your meal. สำหรับบริกรที่ต้องการจะพูดประโยคที่ยาวกว่านี้ ผมว่าใช้ I hope you enjoy your dinner หรือ I hope you enjoy your meal ก็น่าจะดีครับ เพราะ I hope หมายถึงผมหวังว่า พูดตามผมนะครับ I hope you enjoy your dinner หรือ I hope you enjoy your meal แต่ที่จริงแล้ว enjoy your meal ก็ใช้ได้แล้วครับ ง่ายดีด้วย